โอชุมพรประตูเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจ๋าภูเขายากายูนไม่คม สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีและไม่สีบ้านดอน โอพังงาคานุราให้พี่งงงาย ภูเก็ตก็สวรรค์งาสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีเราก็เข้มคุ้มครองกระบี่นามองงามงาสายใต้ทะเล นครศรีจาเป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิบของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลมจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกสีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนังสตูลไม่ทำไงใครบอกช้ำชีวา โอสงครานอกน้ำเพลินตา อาสามิลลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเลสะพานป่าเปรมกว้างไกล การกายิ่งใหญ่ แดนปากใต้บ้านเรา โอปัตตานีรักกันไว้เถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยงนกเขาเสียงดี ลุงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรมตรมมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แหล่งทะเลยิ่งใหญ่ชนรักศาสนา ลงก้องรถวานกำเนินเกินมา โอเมืองยะลาสุนแคว้นแดนสยาม
สามลำเลยป่ะครับเนี่ย อ๋อคนพื้นที่เหรอครับ มีเพื่อนร่วม <laughs> มานี่ร้อนมากเลยอ่าพรุ่งนี้พี่ลงไหนอะ
เอ่อจะวิ่งลงเข้าไปหลังสวน ในราชกูฏแล้วก็วิ่งไปทางเรื่องพระโต๊ะ
อ๋อ ไปเออบางเบนน่ะลุงไปไหนอะ
มากี่คน
มาคนเดียวครับลุงอะ
อ๋อมาจากไหน
มาจากสวีครับนั่งรถไฟมาลงสวีก่อนนี้
ผมไปสิบประเทศอาเซียนเยอะเดี๋ยวเขียนที่อยู่ไว้เดี๋ยวเขียนที่อยู่ไว้ตรงนู้น
ท่าแน่นอนจริงเลย เออเฮ้อ อ่าฮะ นั่นแน่นั่นแน่ระวังรถครับระวังรถครับระวังรถ เฮ้ย
นี่เป็นอะไรทดสอบเธอก่อน อะไร เป็นอะไร
เดือนเพ็ญ
เอพเนจรชื่อไหนเด็กชายเอนามคุณพเนจรลำบากหน่อยเออนี่เสือชูชาติ ไหน แต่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 ตันตรึม วันหน้าไปเชียงใหม่นอนที่บ้าน แต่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 เออเก่งจะได้จะได้ เอ
ผมด้วย
เพื่อนเอาเลี้ยงกาแฟเพื่อนยี่สิบ
ไม่เอาไม่เอา
ก็เลี้ยงกาแฟตอนเย็น
เออเขาเขาใส่ไอ้กาแฟดิ
ก็ให้เป็นธรรมนาคุณ
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ เออ
แม่เออยี่สิบบาท
และ เออตอนเย็นผมไปนั่งบอกคุยผมได้ร้อยกว่าแล้วเดี๋ยวหรือว่าเชิญหลงนมมันอะไรครับนมมันอะไร เชิญหลงอ่ะ มันเมา
อืม
น้องเอจากครูชูชาติอดีตครูเก่า
ใช่
และก็กำลังจะล่องไปนครสงขลา เพื่อไปเพื่อเล่นดนตรีเปิดหมวก แล้วก็ได้ตังค์มาบ้าง ไม่มีแรงแข็งปึ๊ก
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
เออ นี่เหรอนี่เหรอ ไม่ต้อง
นี่ลงรถรถรถ เป็นไงเป็นไง
อันนี้มัดไว้ผ้าเช็ดมือ อันนี้ไขว้กับริบ
โอ้โห
เฮ้ยนี่เพื่อนดีไหม มัดเอวเป็นที่ระทึก
ไหน
ที่ระทึก
โอ้
เออผมผมมัดนี้แล้วก็ได้กิ๊กอีกสองคน
เนี่ยนะ
เฮ้ยซักเลยก่อนเนอะเพื่อน ซักเลยก่อน อ่าที่ระทึกเออ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าที่ระลึกจาก เพื่อนก็เพื่อนใหม่เพื่อนต่างวัยให้น้องเอ
นี่ นี่ผมต้องใส่แต่ว่าต่อไปแล้วผมปั่นจักรยานผมใส่ตลอดนะ
ที่ระทึก ให้ได้แข็งแรง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
นะ จาก มากินมากิน เลี้ยง มะพร้าวเอเลี้ยงไข่ ลูกละยี่สิบห้าบาท ให้ไปร้อยไม่ต้องทอนเดี๋ยวตอน
Bunga Tanjung kapung nong no yang แต่ต้นเรง
Bunga Tanjung kapung adik ada kerja.
บางไปไม่รอดซะแล้วเดดูเดน้ำตาปลาดูยงน้องเอ้ยหากเข้าใส่ว่าคิดถึงน้องรักกินข้าวไม่ลง
Cedok nasi ingat adik abang tak malu.
ถูกเทน้ำตาปลาดูยงกินข้าวไม่ลงเสียแล้วน้องเอ้ยบุงาตันยงกับผงน้องนอยังแต่ต้องปลิง
Bunga Tanjung kapung adik ada bermeh.
ถ้าน้องสมังรักบางจริงหรือไม่ทอดพานให้บางไตน้องเอ้ยเหมือนว่าทอดไม่ได้น้องสาวตาหวานน้องชอบพานไม้ไผ่
Adik holok mata jadi si manis.
สบายทอดพานในบางไตจำปลือละใจบางไปได้น้องเอ้ยบุงาตันยงกับผงน้องนอยังแต่ต้นไผ่
Bunga Tanjung kapung adik ada bula.
บางอย่างรักน้องนี่อยู่ในใจไม่เทใจใครไปขอให้น้องเอ้ยใช่พ่อแม่บัดเสียใช่ผู้เท่านี้ก็ไปขอไม่ได้
Ibu bapa nak gini tak wi tak jadi.
ไม่เทใจใครนะไปขอให้กินเราน้องน้องไม่ได้กันน้องเอ้ยบุงาตันยงกับผงน้องนอยังแต่ต้นเวปลี
Bunga Tanjung kapung adik ada lada.
น้องมาตัดรักกันละเทียมนี้ไปดีมาดีเหมือนแต่ก่อนน้องเอ้ยโอ้แม่นางรอยช่างไปเที่ยวบ้านมังมังนะแม่สายสมน
Oh oh adik mari jalan rumah abang.
ไปดีมาดีนะเหมือนแต่ก่อนอย่าตามน้องนอคนย้อนมึงน้องเอ้ยคิดถึงแล้วเด้เด้ฮะพี่คิดถึงน้อง หัวใจบังนี้สาวมองน้องเอออยู่ใน ลบมาบ้านเราได้ไหมคนเจจริงใจบังนี้ยังรอ บุงาตันยงกับผงน้องนอยังแต่ต้นไผ่
Bunga Tanjung kapung adik ada bula.
มังยังรักน้องนิ้วแน่ใจไม่เทใจใครไปขอให้น้องเอ้ยเชื่อพ่อแม่บัดเสียเชื่อผู้แถวนี้ก็ไปขอไม่ได้
Ibu bapa nak gini tak wi tak jadi.
ไม่เทใจใครนะไปขอให้กินเราน้องน้องไม่ได้กันน้องเอ้ยบุงาตันยงกับผงน้องนอยังแต่ต้นรีบลี
Bunga Tanjung kapung adik ada lada.
น้องมาตัดรักกันละเทียมนี้ไปดีมาดีเหมือนแต่ก่อนน้องเอ้ยโอ้แม่นางรอยช่างไปเที่ยวบ้านมังมังนะแม่สายสมอน
Oh oh adik mari jalan rumah abang.
ไปดีมาดีนะเหมือนแต่ก่อนอย่าตามน้องนอคนย้อนมึงน้องเอ้ย
ฝนตกหนักมาก ลมมันพัด น้ำ ไฟชิดตีเข้ามาได้แล้ว น้ำออก